รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวากระตุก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 ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ ยังยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ ใครแพ้ ใครแพ้นั่งลง
นั่งลง
ใครแพ้ให้นั่งลงค่ะอ๋อใครแพ้ให้นั่งลงอ้าวจับคู่ไหมจับคู่คนชนะกับคนชนะแข่งกัน ดูซิแต่ละบ้านใครจะเหลือคนสุดท้ายมาพร้อม ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ สวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ใครใครแพ้ ใครแพ้ให้นั่งลง ใครแพ้คะอ๋ออ๋ออ๋อ
เพียบเลย
โอ้เพียบเลยเพียบเลยเหลืออยู่กี่คนนะเหลืออยู่กี่คน โอ้โห แหมวันนี้เราจัดกิจกรรมวันเด็กออนไลน์นี่สุดยอดมากเลยนะคะเนี่ยมาพร้อมรับต่อไปความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ มีใครชนะครูนกเล็กไหมเนี่ย มีไหม ว้ายไม่มีใครชนะครูนกเล็กเลย เพราะว่าครูนกเล็กนี่ มองเห็นไหมเนี่ย ครูนกเล็ก ออกความรักเพราะความรักชนะทุกสิ่ง จุ๊บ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  bye bye ช้างน้อย bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นไปเที่ยวทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่าไอ้เข้นั่งเรือตังเกเที่ยวทะเลสุขใจทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลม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 เออทะแลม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 โอ้ โอเคอ่ะเอามือจับติ่งหูไว้นะ เสร็จแล้ว ใครที่ยกมืออยากจะตอบ วิ่งมาหาพี่แอดมินแล้วให้พี่แอดมินเนี่ย กด reaction ขึ้นมาให้เลยนะตอนนี้อย่าพึ่งนะคะมาพร้อมนะพร้อมนะ
เอามือลงก่อนค่ะ
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนคำถามข้อที่หนึ่งไม่ยากลูกเด็กเล็กก็ตอบได้เด็กโตก็ตอบได้เหมือนกันลูกนะ ถามว่า นี่ยังไม่ใช่คำถามนะพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวใช่ไหมลูกนะพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัว ครูนกเล็กอยากจะรู้ว่าพยัญชนะไทยตัวใดที่เขียนแล้วมันไม่มีหัว เอ้าใครรู้ โอ้โห ว้าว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  ว้าว ไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านแรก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 บ้านไหน
บ้านศรีธรรมราช
บ้านศรีธรรมราชโอเคบ้านศรีธรรมราชเปิดไมค์ค่ะ กอไก่กับทอทงเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง อืม เริ่ม ภาพนี้คือภาพอะไร อ่ะมา อะไรนะคะ องุ่นองุ่นยังไม่ใช่ค่ะองุ่นยังไม่ใช่อ่ะ มา บ้านสระบุรีค่ะเอามือลงลูก ราชบุรีเอามือลงค่ะ บ้านสระบุรีมาค่ะ บ้านสระบุรีตอบว่าเป็นแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลใช่หรือเปล่า เรามาดูเฉลยกัน ไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่นะคะมีคนอยู่หนึ่งร้อยคนยืนบนหน้าผา อยากรู้ว่าคนที่เท่าไหร่ตกหน้าผา เอาบ้านสระบุรีค่ะ มา บ้านสระบุรีค่ะเด็กหญิงบ้านสระบุรีตอบค่ะ คนที่เก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ <laughs> งงไหมคนที่เก้าคนที่เก้าออกไปจะตกหน้าผาลูกนะคะโอเคนะ เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้เราจัดกิจกรรม วันเด็กออนไลน์เป็นยังไงบ้างคะ มา ไหนลูก อ้าวมาบ้าน อ้าวบ้านปัตตานีมาค่ะมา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 พูดคุยกับครูนกเล็กได้เลยค่ะว่ายังไงลูก สนุกมากเลยใช่ไหมคะโอเควันนี้ครูนกเล็กก็สนุกมากเลยลูกเดี๋ยววันหลังเนี่ยครูนกเล็กเนี่ยจัดกิจกรรมแบบส่วนตัวไปให้ดีกว่าไหมแต่ละบ้านดีไหมคะ อือดีไหมลูกน่าน่ารักจังเลยนะคะเดี๋ยวหาโอกาสนะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยคุยกับแอดมินหลังบ้านก่อนนะว่าเราจะจัดกิจกรรมยังไงให้แต่ละบ้านนะคะว่าเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันนะคะวันนี้สนุกมากนะคะได้มาเจอกับเด็กๆทุกคนนะคะคำขวัญประจำ ปีนี้นะคะคำขวัญวันเด็กประจำปีนี้ใครตอบได้ลูกไหนใครบอกได้ บอกสิคะ อ่าระยองอ่าไหนไหนไหนระยองบอกสิลูก อ่าระยองค่ะ อ่าบอกเลยลูกระยอง คำขวัญวันเด็กปีนี้คือ โอเค ปรบมือนะรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เก่งมากๆเลยครูอยากให้ทุกคนนะคะ เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูเป็นเด็กให้หมั่นศึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาตนเอง อย่าหยุดที่จะพัฒนาตนเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บายบายค่ะ